เป็นสิ่งที่เลิศในวงการวิชาชีพนี้ แต่ครูไม่คิดว่ามันเร็วมากกว่า เร็วโดยที่แบบไปได้เร็วมาก คือจากสปาเสร็จนะ ตอนแรกเป็นร้านนวดไทยเฉยๆ ไทยเฉยๆ แล้วมาเป็นสปา ตอนนี้มาพัฒเป็นธนาเป็น wellness แต่ในเรื่องของการเขียนเนี่ย แชร์ได้อีกให้รีบช่วยกันแชร์ เพราะถ้าเกิน สามสิบ ไม่ลบจากอิสมาลีเอ่ออิสรี เรื่องนี้สำคัญมากเพราะหมอนวดไทยเนี่ยบางทีนะ ครูไม่กล้าบอก แม่มันนี่ เขียนนะ จุดจุดจุดชื่อ Thai Massage and Spa แล้วอะไปดูในเพจนะ ไม่มีอะไรเกี่ยวกับสปาเลยอะเพราะฉะนั้นพวกเราเวลาที่เราอะเรียนรู้อะพวกเราจะต้องใส่ใส่อะไรรู้ไหม ใส่แบบข้อมูลไปด้วยว่าเราอะเราอะอยากให้เขารู้เรื่องอะไร เพราะฉะนั้นนะ เพราะฉะนั้น key วันนี้สำคัญมาก ครูถึงบอกว่า wellness ที่พวกเราทำเนี่ยเขาเรียกว่าทำธุรกิจ เรื่องนี้สำคัญและและครูเห็นพวกเราตั้งใจ ครูอยากช่วยพวกเรา บอกได้เลยว่า my destination my destination จุดเป้าหมายของครูโรส ครูไม่อยากให้ความรู้อะไปกับครูจากกับครูเวลาที่ครูเสียชีวิต วันใดวันหนึ่ง เราไม่รู้วันใดจะเกิดอาการปวดท้องแล้วตายอย่างเงี้ย เกือบไปแล้วก็มี เออ ครูเป็น acute acute เขาเรียกว่า appendix abscess เนี่ยครูก็เกือบตายไปแล้ว ดังนั้นครูจะบอกว่าก่อนจะจากโลกไปอ่ะอยากให้มีสิ่งที่ดีๆจำไว้นะพวกเรา คนทุกคนเนี่ยมีความรู้มีสิ่งดีๆ ในสมองเอาออกมาค่ะ เอาออกมาใครเอาออกมาไม่เป็นถามครูโรสเด้อโอเค ไป อันนี้นะ คือมันเร็วมากไม่ถึง สิบเจ็ด ปี ครูจะบอกว่าครูเปิดร้านที่บ้านนอกนะ ครูเปิดร้านที่บ้านนอกนั่นห่าง สิบสอง กิโล ของฮัมบวกนะ แล้วอันที่สองเนี่ยครูเปิดร้านที่ในเมือง ในฮัมบวกครูมีสองสาขา อันเนี้ยคือสามเดือนเนี่ยติดลบนะสามเดือนติดลบ เพราะว่าในเมืองมันมีคู่แข่งเยอะ เมื่อก่อนไม่ได้ไปเรียนการตลาดค่ะ <laughs> ติดลบจะไม่ติดลบได้ยังไงพี่น้อง อ่า ไปจ้างเขาโฆษณา แล้วก็ไปลงบริษัทเกเพนะ แล้วก็คือครูคิดว่า เฮ้ย ความรู้ดีว่ะ จบตั้งพยาบาลวิชาชีพ เฮ้ย เป็นทั้งอดีต spa manager เฮ้ย การนวดฉันก็นวดเป็นว่ะ เฮ้ย มันจะล่มจมได้ยังไงโว้ยไม่รอดค่ะ สามเดือนติดลบค่ะ เพราะมาเปิดในเมือง มาเปิดในเมืองจริง ๆ แล้วอ่ะ มันน่าจะเจริญเติบโตไว ไม่ใช่ค่ะ ในเมืองเขาพากันแข่งขันกันเขาเรียกว่าสารวันเตี้ยลง ร้านนั้น หกสิบห้า ร้านนั้น หกสิบสอง ร้านนั้น ห้าสิบเก้า ร้านนั้น สี่สิบ สารวันเตี้ยลงเตี้ยลง ครูก็เลยว่าเอาไงดีวะ ครูก็เลยไปทำ ครูไปทำอะไรรู้ไหม ไปทำเกเพให้บริษัทต่างชาติโฆษณาให้ แล้วยังไม่ได้ลงโฆษณานะ ไม่พอนะ มีเงินก็เลยเอาข้อกูครูกู้เงินได้ตั้ง ยี่สิบห้าพัน ครูกู้เงินธนาคารนะเปิดร้านนวดร้านสปาเองครูเริ่มจากแบบนี้ค่ะดังนั้นสิ่งที่ครูอยากบอกพวกคุณว่านี่พวกเราตอนนี้มันทำได้ง่ายและสามารถทำได้ถ้าหากว่าเรามีความรู้แล้วใครฟังครูวันนี้นะบอกไว้เลยจดไว้เลยข้อที่หนึ่ง จดไว้เลยข้อที่หนึ่งนะใครที่ฟังครูตอนนี้นะอันนี้ผ่านนะเรื่องของ wellness business รู้ใช่ไหมว่าตอนนี้เราอยู่ตรงไหนถ้าคุณเป็นพนักงานเขาเรียกว่า hotel spa หรือไม่ก็ resort spa อันเนี้ยก็อีกแบบหนึ่งหรือ medical spa ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งเช่นโรงโรงพยาบาลกรุงธนนะใครที่อยู่กรุงเทพอยู่เมืองไทยไปดูนะโรงพยาบาลธนกรุงธนธนบุรีเนี่ยมีที่นี่ดีมากๆแล้วก็ที่ศิริราชพยาบาลนะโรงพยาบาลศิริราชไปดูนะ medical spa เลิศและดีมากเลยดังนั้น hotel spa เนี่ยของประเทศไทยเรามีทุก hotel เยอะมากมันเป็นสิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้เพราะฉะนั้นอาชีพวิชาชีพนวดนวด เป็นอาชีพที่ขาดตลาดค่ะโดยเฉพาะหมอนวดไทยที่ดีๆหมอนวดไทยมรดกโลกอย่าได้กลัวนะแต่ทีเนี้ย Destination Spa เนี่ยคุณรู้ไหมของประเทศไทยอ่ะมีชื่อเสียงอันดับหนึ่งของโลกจำได้ไหมที่ครูพูดว่าท่านสสของเมืองฮัมบวร์กเนี่ยท่านยังไปใช้บริการที่ Destination Spa ที่ชีวสม ของคุณกรดนะอันเนี้ยครูจะบอกว่าสิ่งเหล่านี้มันสำคัญ ดังนั้นเราต้องรู้สถานะตัวเองก่อนอย่ารู้สถานะตัวเองก่อนว่าเราเฮ้ยเราอยู่ตรงเนี้ยเราจะไปแบบไหนหมอนวดไทยที่ดีไม่ต้องกลัวคุณตั้งใจฟังครูเลยว่าครูจะแนะนำอะไรเพราะฉะนั้น คนที่ฟังครูหนึ่งนะ ประหยัด เวลา คุณไม่ต้องเดิน ไม่ต้องประหยัดเวลาประหยัดเวลาอะไร ตอนที่ครูโรสเป็นหมอนวดนะตอนนั้นสามร้อยเจ็ดสิบสองชั่วโมงครูจบแค่นี้นะแล้วครูไปเรียนเพิ่มแล้วก็ครูก็ไปเรียนเรื่องของ spa manager นะแล้วครูก็ไปทำงานครูจะบอกว่าไปทำงานตรงนี้ spa manager spa manager จากเมื่อก่อนนี่นะครูถึงบอกว่ามันผ่านมาได้แต่โดยเฉพาะคนที่จบจบนะปตรีนะถ้าใครไม่จบปตรีทำยังไง เอ่อปวสมหกทำอย่างไรคุณจะต้องถ้าต่ำๆจากปตรีคุณจะต้องมีปสกประสบการณ์อย่างน้อยสองปีไปดูนะว่าตอนนี้เปลี่ยนแปลงแล้วยังนะนี่คือ